ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
นะคะ เรียนเชิญเลยค่ะ พบกับบทเพลงแรกนะคะกลับมาทำไม
เอาแต่วินาทีแรกเลยนะ
ไปบ๊ายบาย
ลองดูแดนเซอร์คนไหนแปลกสุดนะคะดู กลับมาทำไมนะคะ
มาทำไมไอ้บ้านนา ไม่ต้องกลับมา วันจะไปไม่ลา
อันนี้เป็นเยาวชนน้องค่ายทั้งหมดเลยนะครับ
คนข้างหลัง ตา ในส่วนผู้พวงรู้หรือเปล่า ขาดใคร ไปเมื่อดวงดาว จะตามกลับมา ทำไม คงจะโดนเขาทิ้งไปหรือไงเจ้าจึงเดินหน้าเศร้าหดอาย นึกว่าเป็นคุณนายไปแล้วน้องแก้วฉันจำได้ไหมเป็นคุณนายที่ว่า
เอามือตามจังหวะเลยค่ะ
จะมีแต่อะไรละโอ้ยทำเป็นเศร้าให้เราเอาใจน้ำตาที่ไหลใครก็รู้ดี ไปหาข้างหน้าดีกว่าคนสวย ใช่คนร่ำรวยก็อาจจะมี ที่นี้ไม่มีความหมาย คืนอยู่ไปจะเป็นของ
ทั้งหมดนี้นะคะคือ เยาวชนค่ะ
ขอให้โชคดีโชคดีนะพี่นะ
ติดได้ติดได้ติดได้
ติดได้ติดได้
นักร้องนะคะชื่อ
หมดแล้วหมดแล้ว
ดูไปดูมานะคะ แดนเซอร์นะคะ เพิ่งฝึกทั้งนั้นเลยค่ะเพิ่งบวชเสร็จนะคะ
เด็กแว้นที่ไหนปลอมตัวเป็นแดนเซอร์เนี่ย
มาทำไมอายบ้านนาเราด้วยน้องไม่ต้องกลับคืนมา ยังจะไปไม่ลา นี่นะ ไปกับหนุ่มเมืองหลวง คนข้างหลัง น้ำตาร่วงมันเจ็บในส่วนพุ่มพวงรู้
มาลุ้นกันค่ะว่าสามคนข้างหน้านะคะผมจะหลุดไหมนะคะ มาลุ้นกันค่ะ
กลับมา ทำไม คงจะโดนเขาทิ้งไปหรือไงเจ้าที่เดินเศร้าหดอาย นึกว่าเป็นคุณนายไปแล้ว แก้วฉัน จำได้ไหมเป็นคุณนาย
สามารถลุกขึ้นมาเต้นกับพวกเราได้นะคะ
จะมี
ค่ะใครเห็นมันๆนะคะลุกขึ้นมาเต้นหน้าห้างกันเลยค่ะ
เราเอาใจ น้ำตา
ชอบคนไหนติดได้นะคะติดได้
ไปหาข้างหน้าดีกว่าคนสวย คนร่ำรวยก็อาจจะดี ที่นี้ไม มีความหมาย ยืนอยู่บ้านจะเป็นของฟรีขอบใจสุดซึ้งคิดถึงพี่ขอให้โชคดีโทษทีนะพี่ดีว่า
เบานะคะ
ขอเสียงกรี๊ดค่ะ
มาแล้วมาแล้ว แนะนำนักร้องนะคะ น้องก๊อตนะคะ มาจากจังหวัดแพร่ค่ะขอเสียงปรบมือกับนักร้องหน่อยค่ะ นี่ นางพันธุรัตน์มาได้ไงนางพันธุรัตน์
พบกับบทเพลงต่อไปเลยนะครับ